ชาวต่างชาติแห่รีวิวช็อกกับการซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในเซเว่นอีเลฟเว่นของประเทศไทยมากค่ะ ช่วงนี้นะคะมีคลิปที่กำลังเป็นกระแสในโลกออนไลน์จากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติคนหนึ่งคุณผู้ชมที่เขาใช้ชื่อ อินสตาแกรม ว่าทาวิตลีออนไพลนะคะ โดยในคลิปเนี่ยเขาได้แชร์ประสบการณ์การรอซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านสะดวกซื้อชื่อดังของประเทศไทยเรา ซึ่งก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยต้องแปลกใจและก็งงไปตามๆกันค่ะ เรื่องเนี่ยมันมีอยู่ว่าทาวิตเนี่ยตั้งใจที่จะเข้าไปซื้อเครื่องดื่มคุณผู้ชมแอลกอฮอล์ในช่วงบ่ายของวันหนึ่งนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยก็เดินไปดูสินค้าอยู่นานเลยกว่าชั่วโมงหนึ่งเลยแหละ เลือกมาก็เลือกไปเลือกมาหลายอย่างได้มาหลายอย่าง แต่ว่าพอจะไปจ่ายเงินเนี่ยเขากลับพบว่าตามกฎหมายของประเทศไทยการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์คุณผู้ชมมันจะถูกจำกัดเวลาไว้ โดยจะสามารถขายได้ในช่วงเวลา สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสอง แล้วก็ช่วง ห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืนเท่านั้นค่ะ ซึ่งตอนนั้นนะเขาก็อยู่ในร้านสะดวกซื้อในช่วงเวลาที่มันไม่สามารถที่จะซื้อได้คุณผู้ชม แต่แทนที่เขาจะยอมแพ้หรือว่าเดินออกจากร้านไป ทาวิทเนี่ยตัดสินใจรออยู่ในร้านอีกกว่า หนึ่ง ชั่วโมงคุณผู้ชม เพื่อที่จะให้ถึงเวลาที่สามารถซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้จริงๆค่ะ และระหว่างที่รอเนี่ยเขาก็ใช้เวลานั้นในการเดินดูสินค้าเพิ่มเติมด้วย สำรวจสิ่งของต่างๆในร้านสะดวกซื้อแล้วก็พูดคุยกับพนักงาน จนเมื่อถึงเวลาที่กฎหมายกำหนดให้อนุญาตขายเครื่องดื่มได้เนี่ยเขาก็สามารถซื้อเครื่องดื่มได้ในที่สุดค่ะ ซึ่งความพยายามในการรอคอยครั้งนี้เนี่ยก็ไม่เสียเปล่า และคลิปนี้นะคะไม่ได้สร้างความสับสนให้แก่ทาวิตแค่คนเดียวเท่านั้นคุณผู้ชม แต่ว่าชาวต่างชาติคนอื่นๆที่เขาเข้ามาดูคลิปดังกล่าวเนี่ยก็สงสัยแล้วก็คอมเมนต์กันเพียบเลย หลายๆคนเนี่ยก็บอกว่าเคยเจอเหมือนกันประสบการณ์คล้ายๆกันเลย บางคนเนี่ยถึงกับเล่าด้วยความเสียดายบอกว่าฉันเนี่ยรู้สึกผิดหวังมาก หลังจากไปถึงเวลาแล้วเกินกำหนดเวลาไปแค่ห้านาที พนักงานเนี่ยก็ไม่ขายเลย อีกคนเนี่ยก็มากล่าวเสริมบอกว่าฉันเนี่ยขอร้องให้เขาเนี่ยปลดล็อกตู้เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้หน่อย หลังจากที่เลยผ่านไปแล้วหนึ่งนาทีค่ะแต่ว่าไม่ใช่ว่าทุกคนจะงงหรือว่าผิดหวังนะคะคุณผู้ชมมันก็มีหลายคนที่เขาค่อนข้างที่จะประทับใจกับร้านสะดวกซื้อของประเทศไทยเราอย่างมาก อย่างคอมเมนต์หนึ่งค่ะที่เขาบอกว่า เซเว่นอีเลฟเว่น ในประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็นสถานที่ที่ดีที่สุดเลย ฉันเนี่ยเหมือนวิ่งอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ยังไงอย่างนั้น ฟังแล้วเนี่ยก็แอบยิ้มตามนะคะ อีกคนเนี่ยก็บอกว่าฉันเนี่ยอยากจะกลับไปอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ยังมีอีกหลายรายการที่ฉันเนี่ยยังไม่ได้ซื้อใน เซเว่นอีเลฟเว่น ของประเทศไทย ทำเอาอยากเดินไปเซเว่นตอนนี้เลยค่ะ คลิปของทาวิตนะคะไม่ได้เพียงแค่สร้างเสียงหัวเราะให้กับผู้ชมเท่านั้น แต่ก็ยังทำให้หลายๆคนเนี่ยได้เรียนรู้เรื่องกฎหมายการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในประเทศไทยเราค่ะ ที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่คุ้นเคยและก็ยังไม่เคยทราบมาก่อน โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวเนี่ยค่ะที่ได้มาท่องเที่ยวประเทศไทยก็ต้องศึกษากฎหมายท้องถิ่นกันสักหน่อยคุณผู้ชม ไม่อย่างนั้นก็ต้องเจอเรื่องงงๆเหมือนกับทาวิตก็เป็นได้ค่ะสุดท้ายค่ะคลิปนี้ก็กลายเป็นการเปิดประเด็นให้หลายๆคนเนี่ยได้พูดคุยกันในเรื่องของการท่องเที่ยวต่างประเทศนะคุณผู้ชม ว่าเราก็ควรจะศึกษาและก็ปรับตัวให้เข้ากับกฎหมายของประเทศเขาด้วย เรื่องวัฒนธรรมก็เป็นเรื่องที่ต้องปรับตัวเช่นกัน จะได้ไม่ต้องเจอเรื่องแปลกๆทำให้ผิดหวังเหมือนกับที่ทาวิตเนี่ยเขาต้องเจอในครั้งนี้ค่ะ